สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมมนิกามาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ สอง มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับวันนี้แอดมินก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้มาร่วมทำบุญนะครับกับมีผู้ใจดีนะครับผู้ใจบุญนะครับเพิ่นมาร่วมทำบุญนำครับเพิ่นให้นำน้ำดื่มและปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับมาถวายให้กับปู่กาเวานะครับเพื่อให้เพิ่นสร้าง สร้าง อุโบสถนะครับ วันนี้กะ แอดมินก็จะนำตัวเลขแนวทางนะครับผู้ใดโชคดีครับ ตัวเลขของปู่กาเวามั่งกะ ซอยคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ ปู่เพิ่นก็ให้ตัวเลขไปนะครับเนาะงวดที่แล้วเป็นเลขห้าสี่นะครับเนาะผู้ใดโชคดีหรือว่าบ่โชคดีนะครับที่อยากร่วมทำบุญกับ ปู่กาเวานะครับที่วัดป่าแสงอรุณเทพนิมิตรนะครับตำบลศรีสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์กะเดินทางมาทำบุญมากราบไหว้ขอพรกับปู่ไดเด้อครับเด้อ ครับนี่ก็เป็นอุโบสถนะครับปู่เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังบ่เสร็จสิ้นนะครับเพิ่นก็ได้ช่วงนี้ก็ได้แต่โค้งนะครับ เพิ่นก็ใส่งบประมาณถามปู่นะครับปู่ก็บอกว่าใส่งบประมาณประมาณสิบสองล้านนะครับตอนนี้ก็ ทำการก่อสร้างไปล้านกว่าๆเนี่ยนะครับก็ยังบ่เสร็จสมบูรณ์นะครับผู้ใด โชคดีหรือว่าบ่โชคดีนะครับที่อยากจะร่วมทำบุญกับทางวัด ป่า แสงอรุณเทพนิมิตนะครับกะมาทำบุญได้เด้อครับเด้อ แอดมินก็จะบอกบุญกับท่านผู้ชมเด้อครับเด้อผู้ใดอยากมาร่วมงานทอดกฐินนะครับ เพิ่นจะเป็นวันร่วมในวันที่หก พฤศจิกายนนะครับวันที่หกพฤศจิกายนนะครับ วันถวายกับเป็นวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับเนาะ ผู้ใดอยากจะมาร่วมทำบุญกับทางวัดก็มาได้เด้อครับเด้อ วันนี้แอดมินก็จะนำตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับก็เป็นเลขสูตรหวยคำนวณของปู่กาเวานะครับก็มีคำพญาของปู่กาเวาพร้อมนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะว่าปู่เพิ่นเว้าพญาแต่ตัวเลขโชคลาภตัวใดก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
แฟนแฟนช่องนะคะ คุณประวัติแก้วใสนะคะเมื่อนี้เพิ่นกะ บอกให้เจ๊ตังนะคะ ได้นำน้ำมาถวาย ปู่กาเว้านะคะท่านผู้ชม ก็เป็น จำนวนเงินที่เพิ่นโอนมาให้นะคะ ทั้งหมดนั้นเก้าร้อยบาทให้เจ๊ตังห้าร้อยเพิ่นว่าให้ค่าน้ำมัน ไปเดินทางไปทำบุญแสวงหาโชคลาภให้แฟนคลับก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แล้วก็เพิ่นบอกว่าอีกสี่ร้อยเพิ่นว่าให้เจ๊ตังเอาไปทำบุญให้นะคะ กับหลวงปู่กาเว้านะคะท่านผู้ชม เพิ่นก็บอกว่าให้ไปซื้อน้ำสิงมาให้หลวงปู่นะคะ สองแพ็คนะคะมื้อนี้เจ๊ตังก็ซื้อมาแล้วสองแพ็ค หนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะคะ เงินสี่ร้อยหนึ่งร้อยสิบสี่ก็เหลือจำนวนเงินสองร้อยแปดสิบหกบาทนะคะท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้ก็ขอถวายให้ ปูนะคะแล้วก็เจ๊ตังก็ได้สมทบเข้าไปอีกนะคะหนึ่งร้อยบาทก็เป็น สามร้อยแปดสิบหกบาทพร้อมน้ำสองแพ็คนะคะ สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ครับรับพรกับหลวงตา
อาลพรเด้
ค่ะรับพรนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
อยะถาวาลิวหาปุราปาลิปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถามอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธ
สาธุ
ุ
ลำลำรวยๆ
โอ้ย
สุขสุขมันมัน
อยากจะที่คำปูเอาอ่ะนะ
สุขสุขมันมันมักมัว
โชคมันมาสุขทุกคนเด้อ
ครับ
สุขสุขมันมันมักมัวหะมักมัวหาหน่วย
ท่านผู้ชมท่านผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่แล้วตัวเลขของปูคนเขานะคะ
มัวหาหน่วย
มะม่วงหาหน่วย
เขาเจ็ดสองสองเจ็ดเลยเนาะ
สี่หาได้ลูกหาสี่ดิ
เนี่ยเจ๊ตังจำที่ขอโทษขออภัยค่ะ โอ้งวดก้อนโน่นนั่นนั่น
เด้แต่ แต่ทำเขียนไว้อยู่นะเด้
ครับ หนึ่งสี่เหมือนครับ
อันนี้งวดนี้มันเขาสี่หาแล้วค่ะ
นิสัยนิสัยของหลวงปู่นั่น
ค่ะ
มัน มันจะเป็นของเจ็ดถูกกลับ
จะเป็นตัวกลับบอกค่ะ
ครับ
อืม
โอ
ตัว้กลับก็คือเก่าแล้วครับ
เดี๋ยว แต่สองเจ็ดนี่ก็ถูกกลับเด้
ค่ะสอง
ครับ
เจ็ดอืม
เจ็ดมันออกเจ็ดสองเนาะค่ะงวดนั้น
แม่นเทียนี่ก็สี่ห้ากับหาสี่
ค่ะ
สี่ มันกลับ
กลับอีกแล้วจะพอหลวงปู่เพิ่นมาไฟแล้วให้พอเดี๋ยวกลับเด้อไปเที่ยวนะให้กลับเนาะค่ะเนาะ
ไปแล้วให้รีบกลับ
มันเคยเป็นจังสั้น
ค่ะ ท่านผู้ชมคะผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมเด้อเดี๋ยวสุพร แนวทางกับ หลวงปู่กับเบ้าอยู่ค่ะท่านผู้ชม เพื่อเป็นโชคลาภ
ปัญญากับบ่มีหยังดอกเงินก็ได้ ปัญญากับพ่อเฒ่าสอนลูกเขย
ค่ะ อย่าเว้าเหงานะโอ้โทษหลวงปู่อย่าเว้าอันเว้าช้าๆนะคะ
ครับ
พ่อเฒ่าสอนลูกเขย
ครับ
ลูกเขยได้ลูกเขยใหม่
ค่ะ
การกระดงกระตาบ่เป็น เพิ่นก็เลยพ่อเฒ่าก็เลยใส่อุบาย
ค่ะ
พ่อเฒ่าก็เลยว่า สอนลูกเขยว่าไก่แม่ก้า เก็บหาย่อสองว่า
เก็บขาย่อสอง
ค่ะ
ไก่แม่ยอง โยกสองกับหา ว่า พ่อสอนลูกเขยเพิ่น
พ่อเฒ่าสอนลูกเขย
พ่อทันพ่อเฒ่าสอนลูกเขย
เราไม่กันด้วยค่ะ
ลูกเขยใหม่
ลูกเขยไม่
เออเป็นสาร แต่เก่าคนขันเฮ็ดกระบุงกระตาบ่เป็นเขาเจ้าบ่เอาเด้
สมัยแต่ก่อนแม่นบ่ค่ะ
เออสมัยแต่เก่า
โอ
บัดนี้เพิ่นก็ป้าเอาเสือมาก็เฮ็ดบ่เป็นแล้ว
้ ค่ะ
สานใส่ไปสานไปก็ไปสุดมือสุดแขนแล้วก็ขึ้นมาก็บ่สุดจักเทื่อ
โอ้ โอ้
อันนี้ก็สานกระด้ง
ค่ะ
สานกระด้งก็สานบ่เป็นบัด
ค่ะ
พ่อเฒ่าก็เลยใส่อุบายดอก
ค่ะ
ไก่เมกา เก็บหายอสอง ไก่แม่ยองยกสองกับสี่
ครับ
โอเมนไก่แม่ยองยกสองกับห้าก็ได้สิ
ต้องต้องจดเด้ ทำหลวงตาเพิ่นเรา
นะ เอา
ครับ
อ๋อ จดสิได้อ่านถูกเฮาก็สิได้เว้าถูกเด้
เออ
บ่ได้เว้าคำพยา
จังที่ว่าถือก็
เป็นเป็นพญาซ้อนลูกเขยนะครับเนาะ
แม่น
คือหลวงตา
ไก่แมกา เก็บหาย่อสอง
เออ
ไก่แม่ย่อง ยกสองกับหา
เออ
ไก่ตีกันสองตัว
นี่
มีหาขาครับ
โอ้
นั่นละ
เดี๋ยวจะเจ็บจด
ไปเว้าไม่ก็เด้อค่ะ
มีแต่นั่นล่ะปัญญา
ครับ
บ่ทัน
ก็บ่หลาย
ครับเอาสั้นๆนะปูเนาะครับ
เออ
โอ้ ทำไมบ่ได้เสียงเด้ออันนี้
หนึ่งสองสามสองห้าสองแปดสอง
ก็ฟ้าเด้อหลวงปู่
บ่ไปทางไหนดอก
ไปเอาไปเอาอันนั้นก่อนบ่แม่นว่าหั่นอันลืมกดใหม่อันนี้ใหม่มันแบตอ่อนแหม มันก็เลยไปเอา
โอ้เก็บตังค์
บ่ได้คลิปอีก
เลขมาลัยเขาเขาทุกเนี้ยถูกมาทุกงวดทุกงวดเด้
บ่ครับ ที่ตรงไหนอะ
เขาก็เฮ็ดไว้อยู่เด้
อาชุดนี้บ่ครับเนี่ย
เฮ็ดเอาไม่ก็ได้ ไม่ได้เนี่ย
ปูชุดนี้บ่ชุดนี้บ่
บ่ เลขสูตรถอยเอา
อ่ะตัวนี้เป็นเดือดสูตรนะครับเนาะ
ลงไปลงมาแบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไม่ดับโอ้ย เซ็งเลยบัดนี้
บ่บ่หลายตัวปู
หลวงปู่เว้านำเฮาเด้อ
มาหลายตูแต่ว่าให้พากันไปแล้ว
ครับ
หายายเนาแล้วก็กลับขึ้นมาหาหลวงปู่
ทันเด้อ
ครับ
ข้าแต่ม่วนอยู่พุ่นแหละเบิ่งเต่าเบิ่งแตนอยู่
<laughs>
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
โอ้บางทีจองโรงพยาบาลเนี่ยพญาครุฑอยู่ <laughs> จอง
สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินกะได้มาหาปู่กาเว้านะคะท่านผู้ชม ก็ดีว่าเอ่อคุณประวัติแก้วใสนะคะเพิ่นได้ฝากเงินมารวมทำบุญนะคะก็คือให้แบ่งเป็นสองอย่างเพิ่นบอกว่าให้ซื้อน้ำสองแพ็คเพิ่นว่าซื้อน้ำสิงสองแพ็คนะคะท่านผู้ชม
มีสองใส่ๆละ
ค่ะ <laughs> แล้วก็ที่เหลือปัจจัยนะคะ
อืม
อ๋อหลวงปู่คืออัดบ่ได้มื้อนี้ก็เป็นแปลกๆแท้
แจ๊กแล้ว
ก็ต้องใส่ไม้กับตัว
เดี๋ยว บ่แม่นเดี๋ยวมันต้อง
นี่นะไม่ถึงกับวางอยู่นั่น
ครับ
ต้องไม่ได้แล้ว
ที่ไกลๆปูปูก็บอกดังอย่างเงี้ย
เข้าใจอยู่แต่ว่า
ดัง
ไม่ใช่
ยังต่างแล้วหูหนวกแล้วบ่ได้ยิน
ครับ <laughs> ของผมยังไม่ได้ใส่ไม้ก็ยังชัดเจน
เอาไม่กันบ่มันแฟนคลับแฟนช่องเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดมินก็ได้เดินทางมาหาเอ่อปู่กาเว้านะคะท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้นะคะก็มีแฟนคลับแฟนช่องนะคะเพิ่นได้ฝากเจตังมารวมทำบุญนะคะมื้อนี้นะคะ คุณประวัติแก้วใสเพิ่นได้ฝากเงินมาให้เจตังร่วมทำบุญนะคะให้ซื้อน้ำสองแพ็คนะคะเพิ่นฝากมาสี่ร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมไปซื้อน้ำสิงสองแพ็คนะคะก็เป็นเงินจำนวนเงินหนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะคะและส่วนที่เหลือก็คือสองร้อยแปดสิบหกก็สิได้นำเงินมาถวายปู่นะคะท่านผู้ชมก็สำหรับมื้อนี้นะคะก็เป็นวันที่สอง สองมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเนาะมื้อนี้ก็สิได้นำมาถวายปู่นะคะท่านผู้ชมแต่สำหรับงวดที่แล้วนะคะอันนี้ปู่เพิ่นรับเลยเด้อค่ะแต่ว่าเมื่อกี้นั่นเจ๊ตังเอ่อกล่องมันดับนะคะก็เลยเว้าไม่นะคะเนาะไม่ไม่มันมันอยากเสียนะคะไม่มันเสีย <laughs> คนเสียก็ไม่ได้หลวงปู่ไปว่ากลับคือหลวงปู่ว่าค่ะเอาท่านผู้ชมนะคะสำหรับผู้ใดที่เบิ่งเอ่อตัวเลขโชคลาภในงวดที่แล้วคงสิโชคดีนะคะเอาผู้ใดโชคดีคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้ออยากให้แฟนคลับแฟนช่องโชคดีนะคะมื้อนี้ก็เลยมากราบปู่อีกนะคะก็ได้นำปัจจัยมาถวายกับเอ่อคุณประวัติแก้วใสด้วยนะคะ เพิ่นก็ฝากให้เจ๊ตังหาลอยนะคะ คุณประวัติแก้วใสกับขออนุโมทนาสาธุนำเด้อค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ ให้เจ๊ตังหาลอยไว้เติมน้ำมันเพิ่นว่าหาโชคลาภให้แฟนคลับแฟนช่องนะคะเพิ่นว่าจังซั่นนะคะ สาธุสาธุสาธุเด้อค่ะเด้อนะคะ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขสูตรหวยคำนวณของปู่กาเวานะครับเพิ่นก็มีแนวทางให้นะครับเป็นตัวเลขอยู่แปดชุดนะครับ แต่ปู่เพิ่นก็ให้ตัวเลขมานะครับ เป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง เก้า สอง ศูนย์ ห้า สอง ห้า หก ห้าและแปด ห้านะครับท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็บอกว่าตัวเน้นๆก็คือสอง ห้า ห้า สองเด้อครับเด้อ เดี๋ยวแอดมินจะย้ำให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปู่กาเวาให้มาเป็นตัวเลขแนวทางเด้อครับเด้อนี่ก็เป็นเลขสูตรหวยคำนวณของปู่กาเวา เพิ่นให้ตัวเลขมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง เก้า สอง ศูนย์ ห้า สอง ห้า หก ห้าและแปด ห้านะครับ ปู่กาเวาเพิ่นกาเวาพญาให้ฟังพร้อมนะครับเพิ่นกาคำพญาของปู่กาเวาเพิ่นก็เน้นให้เป็นสอง ห้า ห้า สองกับเป็นตัวเน้นของของปู่เด้อครับเด้อ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของปู่กาเวานะครับก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับในงวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองห้าหกสี่เนาะครับเนาะ ครับผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับปู่กาเวานะครับก็สามารถโอนเข้าบัญชีทางวัดนะครับเดี๋ยวแอดมินจะมีเลขที่บัญชี แปะไว้ท้ายคลิปเด้อครับเด้อผู้ใดอยากจะมาร่วมทำบุญ เป็นงานกฐินของปู่กาเวานะครับเพิ่นก็มีงานกฐินในวันที่ วันที่ วันที่หก พฤศจิกายนนะครับเป็นวันร่วมนะครับวันถวายต้นนะครับถวายกฐินนะครับเป็นวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกสี่เด้อครับเด้อกาผู้ใดอยากมาร่วมทำบุญกับปู่ทางวัด ป่าแสงอรุณเทพนิมิตเด้อครับเด้อเพิ่นก็อยู่บ้านหนองแสงนะครับ ตำบลศรีสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อครับเด้อ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคโชคมันหมานกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ